อ้ายเป็นคนอีสาน
ใครมีปากอยากพูดก็พูดไป เรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขาน เราอย่าต่อก่อก้าวให้ร้าวราน ความรำคาญก็จะหายสบายใจ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับพระพุทธเจ้าสอนพูดนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องตายเพราะปากนะครับ แต่ก่อนที่จะนำเสนอในเรื่องนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ YouTube สมชายหนองฮีนะครับ หรือ Facebook Page สมชายหนองฮี โดยเฉพาะ YouTube นะครับ ให้กดที่ระฆังนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆนะ ซึ่งผมตอนนี้นะครับกำลังเตรียมนะคอนเทนต์ดีๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนโดยเฉพาะนะครับศาสตร์แห่งความมั่งคั่งนะครับกำลังทำสคริปต์อยู่นะฮะสิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้มากมายนะฮะโดยเฉพาะหนังสือเพชรปรัชญานะครับในเล่มนี้นะฮะเป็นแนวคิดที่ดีๆที่ผมอยากจะนำเสนอเพราะฉะนั้น เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะฮะกรุณากดระฆังติดตามเอาไว้นะครับวันนี้ถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องตายเพราะปากเราก็จะนึกถึงสำนวนไทยที่ว่ากันว่าก็คือปลาหมอตายเพราะปากนะครับปลาหมอตายเพราะปากความหมายคืออะไรครับคือคนที่ชอบพูดอะไรพล่อยๆมักจะได้รับอันตรายจากปากที่พูดพล่อยนั้นนะครับคือพูดแบบไม่มีหูรูดนะฮะพูดเป็นต่อยหอยพูดไปเรื่อยและไม่มีความรับผิดชอบและความเสียหายก็มักจะตามมา พระพุทธองค์จึงตรัสถึงโทษของคนพูดมาก พูดเยอะนะไอ้พวกเยอะทั้งหลายเนี่ยนะอย่าเยอะนะฮะบอกว่าผลกรรมขั้นเบาที่สุดของคนพูดเพ้อเจ้อจะเป็นคนที่ไม่ได้รับความเชื่อถือและผลกรรมขั้นหนักของคนพูดมากครับ พูดอย่างไม่รู้กาลเทศะนั้นเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายได้ ผู้ใดเมื่อยังไม่ถึงกาลอันควร กล่าววาจาเกินกาล ผู้นั้นย่อมถูกฆ่านอนตายอยู่ เหมือนลูกของนางนกดูว่าวที่นางกาเลี้ยงไว้ส่งเสียงร้องไม่เหมือนลูกกา จึงถูกนางกาฆ่าเสียเหมือนอาขยานที่เราท่องสมัยเด็กๆนะครับนี่จำได้ไหมจำได้นะครับนะฮะพระพุทธองค์จึงตรัสถึงเรื่องการพูดเพ้อเจ้อนี่ห้ามเลยครับพระพุทธองค์ตรัสว่า อย่าพูดเวลาที่ไม่ควรพูด อย่าพูดเรื่องที่ไม่เป็นจริง อย่าพูดที่ไม่เป็นประโยชน์ อย่าพูดไม่เป็นธรรมวินัย อย่าพูดจาไม่มีที่ตั้งไม่มีหลักฐานที่อ้าง ไม่มีที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกัจฉปะชาดกเป็นชาดกเทียบว่าด้วยตายเพราะปากนะครับ ในสมัยพระพุทธกาลนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอยู่ที่เชตวันมหาวิหารนะครับ ในการนั้นนะครับก็มีพระภิกษุที่ชื่อว่าพระโกกาลิกะนะครับขอเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วก็ทูลกับพระศาสดาว่า มหาเถระทั้งสองรูปคือโมคคัลลาและสารีบุตรนั้น เป็นผู้มีความปรารถนาอันลามก คือไม่ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัยการกล่าวเช่นนี้ของพระโกกาลิกาเนี่ยครับเป็นเหมือนการกล่าวหา พระศาสดาก็คงทรงตรัสห้ามว่าอย่าพูดมันไม่เป็นความจริงอย่าพูดตรัสห้ามถึง3 ครั้งพระโกกาลิกานี้ไม่ยอมพูดจนได้ จนพระโกกาลิกานี้ตายเพราะปากก็คือธรณีสูบแผ่นดินสูบนั่นเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ดังนี้แล้วก็บอกว่า พระโกกาลิกะไม่ได้ตายเพราะปากเฉพาะในการครั้งนี้ ในอดีตการนั้นก็ตายเพราะปากมาแล้วว่าแล้วพระศาสดาก็ยกชาดกขึ้นมาครับเรื่องเกิดขึ้นที่ กรุงพาราณสีครับ ที่กรุงพาราณสีแห่งนี้ครับมีเจ้าแห่งนครเนี่ยนะฮะผู้ครองนครคือพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตก็ปกครองบ้านเมืองมาด้วยดีนะครับดีทุกอย่างดีหมดยกเว้นอย่างเดียว จุดอ่อนของพระเจ้าพรหมทัตคืออะไรครับเป็นคนพูดมาก พูดไม่รู้กาลเทศะใครสนทนาด้วยคู่สนทนาจะกลายเป็นผู้ฟังทันที ไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย แล้วพูดเนี่ย ไม่รู้เวลาเลยเวลาไปกี่โมงกี่ยามก็พูดอยู่นั่นแหละครับเป็นคนที่พูดมากพูดเยอะนะ เยอะนะ <laughs> เรียกว่าเยอะเลยทีเดียวนะ พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็มีดีอยู่อย่างหนึ่ง คือมีอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิต เป็นที่ปรึกษาเป็น consult คอยให้คำแนะนำปรึกษาราชการบ้านเมือง มหาบัณฑิตคนนี้ผู้เป็นอำมาตย์ก็จ้องอยู่เอ๊ะ จะให้คำแนะนำตักเตือนพระเจ้าพรหมทัตนี่ยังไงดีนะจะหากลอุบายวิธีไหนดีนะที่จะตักเตือน บอกตรงๆนี่หัวขาดแน่ ตายแน่เราตายแน่ หากลอุบายไว้จะตักเตือนพระราชาของตัวเองยังไงดี นะครับ อยู่มาวันหนึ่งครับ นะฮะ ตัดภาพไปที่ ป่าหิมพานต์นะ <laughs> ป่าหิมพานต์ขอดนตรีหน่อยขอมิวสิกหน่อยที่ป่าหิมพานต์นะที่ป่าแห่งนั้นนะครับก็มีสระน้ำนะฮะสระน้ำก็เป็นสระน้ำที่บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายลงมาหากินน้ำเนี่ยฮะเป็นศูนย์รวมนะครับที่ป่าแห่งนั้นก็มีลูกเต่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็มาหากินน้ำที่สระแห่งนั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มีหงแดงอยู่คู่หนึ่งเอ้ยหงขาวคู่หนึ่งนะครับเป็นลูกหงนะฮะมากันเป็นคู่เลยก็มาหากินนะฮะเจอเจ้าเต่าน้อยก็คุ้นเคยกันนะ ไปกันมาคบหาสมาคมกันไป นะครับก็กลายเป็นเพื่อนรักนะ กลายเป็นเพื่อนรักกันนะครับ นะฮะเจ้าหงแดงทั้งคู่เอ้ยเจ้าหงขาวเนี่ยก็บอกว่าเจ้าลูกเต่า ไอ้เต่าน้อยก็บอกว่านี่ถ้าจะคบกันเป็นเพื่อนอย่ามาเรียกลูกเต่านะ เรียกเต่าน้อยเฉยๆก็ได้เอ้ยเต่าน้อย เพื่อนรัก ไปเที่ยวบ้านเราไหม อยู่ลึกๆในป่าหิมพานต์นู้น บ้านเรานะเป็นถ้ำทองอลังการงานสร้างเลยสวยงามตะการตาเลย เพื่อนไปนี่เพื่อนจะไม่ลืมเลยไม่อยากจะกลับมานี่ เจ้าเต่าน้อยก็บอกว่าเอ้ยจะไปยังไงล่ะ นายก็รู้อยู่ว่าเราต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ยังไงอยู่แบบเนี้ยมันจะไปไหวเหรอ เอ้ยมันจะไปยากอะไร เราเนี่ย จะพาเพื่อนไปเอง แต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว ข้อแม้อะไรวะ ข้อแม้ก็คือว่า เต่าน้อยห้ามพูดอะไรออกมาระหว่างเดินทางจนกว่าจะไปถึงถ้ำพูดไม่ได้เลย แหม เจ้าเต่าน้อยนี่มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ ชอบพูดชอบเจรจาชอบจ้อแจ๊ะ เต่าน้อยก็ ยืนยันความมั่นใจว่าเราจะไปได้จริงเปล่าเจ้าหงไปได้ หงแดงทั้งคู่เอ้ยก็บอกว่า เราไม่ทิ้งเต่าน้อยแน่นอน และก็พูดกับเต่าน้อยว่า you will never walk alone โอ้ย นะ เสร็จแล้วพอได้แบบนี้ เต่าน้อยตกปากรับคำเรียบร้อยนะครับก็ หงน้อยทั้งสองก็ไปหาไม้ยาวๆเดี๋ยวเลยนะฮะ หงน้อยทั้งคู่ก็คาบคนละฝั่งครับ แล้วก็ให้เจ้าเต่าน้อยนี่คาบตรงกลาง ก่อนที่จะคาบเจ้าหงทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่า ห้ามพูดนะระหว่างทางไปนี่จนกว่าจะถึงถ้ำทองเนี่ย ห้ามพูดเด็ดขาดนะพูดไม่ได้นะ เต่าน้อยบอกได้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 ไม่พูดก็ได้ ในขณะที่ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ออกบินนะครับมีเต่าอยู่ตรงกลางนะฮะบินผ่านไปโอ้โห พอขึ้นไปบนอากาศเท่านั้นแหละครับ ชาวบ้านชาวเมืองเห็นก็แตกตื่นดีครับนะฮะจากป่าเข้าไปในชนบทนะฮะผ่านพระราชวังจะมุ่งไปสู่บ้านของ ไอ้ เจ้าหงส์ทั้งคู่นี่นะครับ ผ่านพระราชวังครับ ผ่านเมืองนะผู้คนก็โอ้ยเต่าเหาะได้เต่าเหาะได้เต่าบินเต่าเหาะได้ เด็กๆก็วิ่งกรูกันไล่ตามชี้ครับเต่าเหาะเหาะได้ยังไงเจ้าเต่าเจ้าจะไปไหนเจ้าเต่าเจ้าจะไปไหน โอ้โหเต่าน้อย ธรรมชาติเป็นคนพูดมากอยู่แล้ว คิดในใจว่าไอ้เด็กเปรตเนี่ย ท่านจะไปไหนมันชื่อเรื่องของฉันอย่ามายุ่ง คิดในใจไอ้เด็กก็เต่าน้อยเจ้าจะไปไหนเต่าน้อยเจ้าจะไปไหน ทนไม่ไหว เต่าก็พูดว่า ฉันจะไปไหนก็มันเรื่องของฉันอย่ามายุ่ง แค่คำพูดเท่านี้แหละครับ ปากของเต่าที่คาบไม้อยู่นั้นก็หลุดล่วงลงมาด้านล่างทันที และด้านล่างตรงนั้นมันเป็นพระราชวังพอดี ตกลงมาฮะโดนหินพื้นหิน ที่พระราชวังครับ เต่านี่แตกกระจายเปรี้ยงเดียวครับซากเต่านี่กระเด็นกระดอนตายในบัดดลครับเมื่อเต่าตกลงมาที่พระราชวังแห่งนั้นนะครับ ซากของเต่ากระดอนเต่ากระจัดกระจายตายในเสี้ยววินาทีที่ว่านั้นเนี่ยนะครับผู้คนก็มามุงดูเสนาอำมาตย์ก็มาคนเอะอะมาเทิงพระราชามามหาบัณฑิตอำมาตย์ผู้เป็นที่ปรึกษาก็มาด้วย มหาบัณฑิตผู้เป็นอำมาตย์คิดได้ในทันทีว่าโอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ เราได้อุบายที่จะบอกพระเจ้าแผ่นดินแล้วว่าโทษของการพูดมากเป็นยังไง ว่าแล้วมหาอำมาตย์ก็ทูลกับพระเจ้าพรหมทัตว่า เต่าตัวนี้คงคุ้นเคยกับหงส์สองตัวนี้ พวกหงส์จึงได้ให้มันคาบท่อนไม้เอาไว้แล้วพาไปเที่ยวในอากาศ แต่เพราะมันได้พบเห็นอะไรเข้าจึงอยากจะอ้าปากพูดมาก ด้วยการลืมตัวขาดสตินี้เองพอเต่าอ้าปากพูดก็เท่ากับได้ฆ่าตัวเองแล้วหนอต้องล่วงหล่นจากท่อนไม้นั้นฆ่าตัวตายด้วยการอยากพูดมากของตนเองโดยแท้ อำมาตย์ก็เลยพูดต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐสุดในหมู่ชนทั้งหลาย ผู้ใดเป็นบัณฑิตได้เห็นเหตุการณ์อันนี้แล้ว ย่อมเกิดอุทาหรณ์สอนใจว่า เราควรเปล่งกล่าวแต่วาจาที่ดีเป็นกุศลไม่ควรอยากกล่าวมากเกินไป จนล่วงเลยเวลาอันสมควร พระองค์ทอดพระเนตรเห็นประจักษ์เต่าตัวนี้มิใช่หรือ ว่าเป็นผู้ถึงแก่ความพินาศ ก็เพราะการพูดมากนั่นเองพระเจ้าค่ะโอ้โห โดนพระราชาเต็มๆพระเจ้าพรหมทัต ฟังดังนั้นก็ตรัสกับอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตว่า ท่านอมาตย์ ท่านพูดเช่นนี้ ท่านอยากจะไปเป็นไพร่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ท่านอมาตย์ท่านพูดเช่นนี้หมายถึงเราชอบพูดมากเกินไปใช่ไหม อมาตย์เองครับถ้าจะบอกตรงๆก็กลัวพระราชาหน้าแตกก็เลยพูดว่า ข้าแต่มหาราช ไม่ว่าจะเป็นพระองค์หรือใครใครอื่นก็ตามหากพูดมากเกินประมาณแล้วย่อมถึงความพินาศเช่นกันพระเจ้าข้า พอถึงการบัดนั้นครับพระราชาก็ถึงบางอ้อ รู้เลยว่าการพูดมากนั้นเป็นภัยยังไงบ้าง การพูดเยอะไม่เป็นผลดีไม่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการบ้านเมืองยังไงบ้าง พระราชาพรหมทัตต่อมาก็เลยตรัสน้อยลงตรัสถูกการบางวันนี่ไม่พูดอะไรเลยครับ จบชาดกนี้พระศาสดาตรัสว่าเต่าในครั้งโน้นได้มาเป็นพระโกกาลิกะในบัดนี้ลูกหงส์สองตัวได้มาเป็นพระมหาเถระสองรูป ก็คือโมคคัลลาสารีบุตร พระราชาได้เป็นพระอานนท์ส่วนอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตก็คือเราตถาคตนั่นเอง นะครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือ ชาดกที่ว่าด้วยตายเพราะปากนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดระฆังจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเรายังมีหลักสูตรการพูดออนไลน์นะฮะศิลปะการพูดในที่ชุมนุมชนท่านใดที่สนใจเรื่องการพูด ปกติเราจัดกัน2วันก็เก็บราคาอยู่ที่ 55,000 นะครับเนี่ยเรียนออนไลน์เรียนละเอียดยิบเลยนะครับ5ชั่วโมงเต็มๆเรียนแล้วฝึกปฏิบัติกับผมโดยตรงนะครับราคาก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับถูกแสนถูกนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้ฝากด้วยคำหลวงพ่อพุทธทาสที่ว่า ถ้าท่านพูดพร่อยๆ ก็คือท่านเปิดรูรั่วให้เกียรติยศของท่าน ค่อยๆรั่วจนหมดไป วันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อ้ายเป็นคนอีสาน บ้านนั้นอยู่หนองฮีแก่นนครคือสถานถิ่นที่เขารู้กัน